สวัสดีค่ะ ดิฉันภัทรภร เมธียนต์พิริยะ รหัสพระอริยะ 67-04-32 เข้าห้องฝึกย่อยเลขที่ 666 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 คุณครูกมลกัญจพรพรหมศรี เป็นครูผู้ฝึกค่ะ ดิฉันได้รับการประกาศเป็นพระอนาคามีผลเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 วิธีการฝึกปฏิบัติของดิฉันตามที่คุณครูท่านเมตตาแนะนำสอนมาและได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง คือยังไม่ลุกจากที่นอน น้อมจิตระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม ขอพระเมตตา ขอพระบารมี น้อมจิตถวายบุญ และอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ยกถวายเป็นอภัยทานแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รักษาศีลห้าและกรรมบถ 10ให้บริสุทธิ์ ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิเดินจงกรม จับภาพพระในทุกอิริยาบถ ภาวนาพุทโธตลอดทั้งวัน น้อมถวายอาหาร พิจารณาร่างกาย ก่อนได้รับการประกาศเป็นพระอนาคามีผล ดิฉันได้ปฏิบัตินั่งสมาธิเดินจงกรม พร้อมกับจับภาพพระต่อเนื่องเป็นเวลา 3 ชั่วโมง และได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระอริยะที่สามารถยกระดับจิตได้บ่อยๆ และหมั่นทำบุญอย่างสม่ำเสมอค่ะ วันถัดมาก็ได้รับการประกาศเป็นพระอนาคามีผลค่ะ ดิฉันขอน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ หลวงปู่ปาน ด้วยเสียงเกล้า และขอกราบขอบพระคุณท่านพี่ใหญ่ ท่านอาจารย์ดร.โรจน์ คุณครูกมลปัญจพร พรหมศรี คุณครูมงคล อร่ามเรืองกุล และคณะทีมงานกลุ่มนิพพานชาตินี้ทุกท่านค่ะ